สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับคุณครูเจี๊ยบค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการบวกนะคะ การบวกก็คือการเอาจำนวนนะคะมารวมกัน แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะเตรียมกระดาษทดขึ้นมาค่ะ และขณะที่คุณครูกำลังสอนนะคะ ให้พวกเรานะคะตั้งใจฟังและฝึกคิดไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมี ขั้นตอนในการบวกนะคะ มาฝากพวกเราอยู่ สาม ขั้นตอนนะคะ ก็คือหนึ่ง เอาเลขมากนะคะ ไว้ในใจ สอง ชูนิ้วขึ้นมาเท่ากับจำนวนเลขที่เอามาบวก สาม คือนับต่อจากเลขที่อยู่ในใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แปดบวกหก เท่ากับสี่เหลี่ยม อ่า เริ่มจากขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือเอาเลขมากไว้ในใจ เลขมากของเราก็คือเลขอะไรคะ เลขแปด เอาแปดไว้ในใจ แล้วชูนิ้วขึ้นมาเท่ากับจำนวนที่เอามาบวกก็คือ หกนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาหกนิ้ว จากนั้นนับต่อจากเลขที่อยู่ในใจ เลขในใจคือแปด จากนั้นนับไปค่ะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่า แสดงว่า หกบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า เท่ากับสิบสี่ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ เรามาลองฝึกทำโจทย์กันนะคะ ค่ะสำหรับในข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์กำหนดให้ห้าบวกสามเท่ากับสี่เหลี่ยม ในการตั้งเลขบวกนะคะ ให้เราเขียนเลขให้ตรงหลักนะคะ จากนั้นนะคะ เอาเลขที่มีจำนวนมากไว้ในใจ คือเลขอะไรคะ เลขห้า เอาห้าไว้ในใจ แล้วชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว จากนั้นนับต่อจากเลขในใจก็คือห้าไว้ในใจ หก เจ็ด แปด อ่า ดังนั้นแสดงว่าห้าบวกสาม เท่ากับแปด ตอบแปดนะคะ ในข้อนี้ใครทำถูกบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ มาต่อกันในข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง โจทย์กำหนดให้ เจ็ดบวกห้าเท่ากับสี่เหลี่ยม ตั้งโจทย์ ในแนวตั้ง เจ็ดบวกห้า เอาเลขที่จำนวนมากไว้ในใจก็คือเลขเจ็ดไว้ในใจ จากนั้นชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว อ่ะ แล้วนับต่อจากเลขในใจก็คือ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ผลบวกของ เจ็ด และ ห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ สิบสอง ไหนใครได้ผลบวกเท่ากับ สิบสอง เหมือนคุณครูบ้างเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ อ่ะ เรามาลองกันในข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ ก็คือข้อที่สาม หก บวก สาม เหมือนเดิมเลยค่ะ เอาเลขที่มีจำนวนมากกว่านะคะ ไว้ในใจก็คือ หก ไว้ในใจ จากนั้นชูนิ้วขึ้นมา สาม นิ้ว นับต่อไปอีก สาม นะคะ ก็คือ หก ไว้ในใจแล้ว เจ็ด แปด เก้า อ่า แสดงว่า หก บวก สาม เท่ากับ เก้า อ่า ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ ทีนี้วันนี้นะคะ เรายังมีเรื่องของการบวกที่มีตัวทด การบวกที่มีตัวทดเป็นอย่างไร เช่น สิบเจ็ด บวก ห้า อ่ะ ให้เราบวกเลขในหลักหน่วยก่อน ก็คือเลขที่อยู่ตำแหน่งขวามือสุด จากนั้นผลบวกของ เจ็ด กับ สิบห้า คือเท่าไหร่คะ เอา เจ็ด ไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีก ห้า อ่า เท่ากับ สิบสอง ให้นักเรียนใส่ตัวเลขข้างหลังในผลบวก แล้วตัวเลขข้างหน้านะคะ ซึ่งเลขหนึ่งอยู่ในหลักไหนคะ ในหลักสิบ ให้นักเรียนนะคะ นำมาทดไว้หนึ่ง เอามาฝากเขาไว้ อ่ะ พอเราได้ผลบวกในหลักหน่วยแล้ว ให้เรารวมตัวเลขในหลักสิบก็คือ หนึ่ง บวกกับตัวทดอีกหนึ่งเป็น สอง ดังนั้น สิบเจ็ด บวก ห้า เท่ากับ ยี่สิบสอง อ่ะ เราลองมาตะลุยโจทย์กันนะคะ ในข้อที่หนึ่ง อ่ะ โจทย์กำหนดให้ ห้าบวก ห้าบวกสี่ ไอ้สิบห้าบวกสี่ ขอโทษค่ะ สิบห้าบวกสี่ อ่ะ เขียนโจทย์เลยนะคะ เขียนเลขให้ตรงหลักนะ สี่ คือหลักหน่วยใช่ไหมคะ และ ห้า คือหลักหน่วย ดังนั้นเลขสี่กับเลขห้าจึงต้องตรงหลักกันนะคะ ห้าบวกสี่เท่ากับ เก้า และ หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ ไม่มีตัวบวกให้เราดึงลงมาเลย ดังนั้น ห้าบวกสี่เท่ากับ สิบเก้า อ่า ในข้อที่สอง จะเริ่มยากขึ้นมา เขียนโจทย์เหมือนเดิมเลย สิบแปด บวก หก อย่าลืมนะคะ ต้องเขียนเลขให้ตรงหลักนะ จากนั้นนะคะ ให้เราบวกเลขในหลักหน่วยก่อนนะคะ โดยเอาแปดไว้ในใจ แล้วนับต่อไปอีกหกนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ผลบวกของแปดกับหกคือสิบสี่ ให้เราใส่อะไรคะ ใส่หลัง หลังคือเลขสี่ ทดหน้าเพราะว่าหนึ่งอยู่ในหลักสิบ เอาหนึ่งมาทดไว้ในหลักสิบ จากนั้นรวม ผลบวกในหลักสิบกับตัวทดนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะ ดังนั้นคำตอบใน ข้อที่สอง สิบแปดบวกหก ตอบ ยี่สิบสี่ อ่ะ ไหนลองมาข้อที่สามสิ ข้อที่สาม สามสิบสี่ บวกสิบเจ็ด อย่าลืมนะคะ เขียนเลขให้ตรงหลักนะ ให้เราบวกเลขในหลักหน่วยก่อน ก็คือ สี่บวกเจ็ด ใช่ไหมคะ เอาเลขที่มีจำนวนมากไว้ในใจ ก็คือเลขเจ็ด เจ็ด แล้วชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แล้วนับต่อไปอีกสี่นะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่หลังทดหน้า หลังคือเลขหนึ่ง ข้างหน้าก็คือเลขหนึ่งเหมือนกัน เอาเลขหนึ่งมาทดไว้ในหลักสิบ จากนั้นรวมผลที่อยู่ในหลักสิบ สามบวกกับหนึ่งเป็นสี่ และรวมตัวทดอีกหนึ่งเป็น ห้า ดังนั้นในข้อที่สองตอบ เอ้ย ขอโทษค่ะ ในข้อที่สามตอบ ห้าสิบเอ็ด ไหนใครหาผลบวกได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด เหมือนคุณครูบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ ทีนี้เรามาลองในข้อที่สี่เนาะ ข้อที่สี่ เหมือนเดิมเลย ตั้งโจทย์ในแนวตั้ง เขียนเลขให้ตรงหลักนะคะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ ให้เราหาผลบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ เอาแปดไว้ในใจ แล้วชูนิ้วขึ้นมาหกนิ้ว จากนั้นนับต่อจากแปดนะคะ ก็คือ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ให้เราใส่เลขตัวข้างหลังนะคะ ที่อยู่ในหลักหน่วย สี่ทดหนึ่ง ใส่สี่ทดหนึ่งก็คือใส่หลังทดหน้า เพราะว่าหนึ่งอยู่ในหลัก สิบ จากนั้นให้เราหาผลบวกของหลักสิบนะคะ โดย สี่บวกสามเป็นเจ็ด รวมกับตัวทดอีกหนึ่งเป็นแปด ดังนั้นในข้อที่สี่ตอบ แปดสิบสี่นะคะ ใครหาผลบวกเท่ากับแปดสิบสี่บ้าง ได้ได้เท่ากับแบบแปดสิบสี่บ้างเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ ทีนี้ มาลองทำโจทย์ในข้อสุดท้ายกันค่ะ ก็คือข้อที่ห้านะคะ ตัวเลขจะเริ่ม ยากขึ้นมานะคะ จะเป็นเลขสามหลักแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เอาใหม่ดีกว่า คุณครูขออนุญาตเขียนใหม่เนาะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บวก สี่สิบเจ็ด อย่าลืมนะคะ เขียน เลขให้ตรงหลักนะคะ หลักหน่วยให้ตรงหลักหน่วย หลักสิบให้ตรงหลักสิบ หลักร้อยให้ตรงหลักร้อย จากนั้นให้เราหาผลบวกเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ ซึ่งก็คือตำแหน่งที่อยู่ขวามือสุดของพวกเราก็คือ เจ็ดบวกสี่ อ่ะ เอาเจ็ดไว้ในใจ แล้วชูนิ้วขึ้นมาอีกสี่นิ้ว จากนั้น นับต่อจากเลขที่อยู่ในใจก็คือเจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ให้เราใส่ หลัง ทดหน้า หน้าก็คือเลขหนึ่ง ซึ่งอยู่ในหลักสิบ ให้เรามาฝากไว้ในหลักสิบ จากนั้นหาผลบวกในหลักสิบเลย สามบวกกับสี่เท่ากับ เจ็ด แล้วรวมกับตัวทดอีกหนึ่งเป็น แปด ส่วนในหลักร้อย ในหลักร้อยไม่มีตัวบวก ดึงเขาลงมาเลย ก็คือหนึ่งอ่ะ ดังนั้นผลบวกของ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บวกกับ สี่สิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเอง ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ค่ะคุณครูก็อยากจะขอฝากนะคะให้นักเรียนนะคะ ฝึกทำโจทย์คณิตศาสตร์นะคะ อย่างสม่ำเสมอนะคะไม่ว่าจะทำในแบบฝึกหัดหรือทำในใบงานที่คุณครูแจกให้นะคะและสุดท้ายนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ